นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอเป็นสาวสวยหน้าหวานหุ่นดี แล้วก็ยังมีตำแหน่งไม่ธรรมดา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรา เพราะว่าเธอเพิ่งไปคว้าตำแหน่ง Missus Grand International สองพันยี่สิบสอง ไม่ได้พูดผิดนะฮะ Missus Grand International สองพันยี่สิบสอง ครับ เวทีประกวดสำหรับสาวงามที่มีครอบครัวแล้ว เพิ่งจะเกิดขึ้นมาในช่วงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองครับ ที่ประเทศเมียนมา เราไปทำความรู้จักกับสาวสวยคนนี้กันเลยดีกว่าครับ คุณฮันนี่ ณภัค มุทธาเสถียรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
ยังสาวยังสวยอยู่เลยอะไรเป็นมิสซิสเหรอครับ
เป็นมิสซิสแล้วค่ะ
เป็นมิสซิสแล้วก็แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นเวทีประกวดสำหรับผู้ที่แต่งงานแล้ว
ใช่
จึงเป็น Missus
ใช่ค่ะ
Grand International คุณสมบัตินอกเหนือจากตรงนี้แล้วมีอะไรยังไงบ้างที่ที่ที่จะต้องเอ่อเขาเรียกเข้าเกณฑ์ในการประกวด Missus Grand
ก็ Missus Grand นะคะ อันดับแรกก็คือแน่นอนเลยคือว่าต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว แต่คราวนี้ว่าสามีจะเอ่อหย่าร้างหรือว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้หมด
อื
ค่ะคือเขาเปิดโอกาสให้หมด
ม
แต่สำหรับว่าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว แต่ว่าจะต้องผ่านการคัดเลือกของประเทศไทยมาก่อน
อ๋อ
ใช่ ซึ่งเป็น Missus Grand Thailand ก่อน ถ้าประเทศอื่นก็ Missus Grand ตามประเทศนั้นๆ แล้วก็ไปประกวดที่พม่าที่เป็นเจ้าของเวทีหลักค่ะ
อืม อ๋อ Missus Grand International เจ้าของเวทีหลักอยู่ที่ประเทศพม่า
ค่ะ มันดาเลย์พม่า
อ่าแต่ว่าเหมือนว่าจะขายลิขสิทธิ์ให้กับประเทศทั่วโลก สามสิบสี่สิบ ประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช
อืมเพราะฉะนั้นการที่คุณฮันนี่ไปประกวดนี้ก็ได้รับการดูได้รับการเห็นจากคนทั่วโลก
่
สามสิบสี่สิบ
ใช
ประเทศเล่ย
ใช่ค่ะ ทั่วโลกเลย
อืม ที่พูดอย่างนี้เป็นเพราะว่านี่แหละฮะอีก ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่เรากำลังพูดถึงว่าประเทศไทยตอนนี้มีชื่อเสียงออกไปหลากหลาย มิติ หลากหลายรูปแบบด้วยกันแม้แต่การเป็นนางงามก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วจริงหรือเปล่าที่ว่าจริงๆแล้วไม่ไม่อยากที่จะไปประกวด Missus Grand International
จริงๆ
จนกระทั่งทางเวทีจะต้องมาขอเชิญมาอ้อนวอนให้ไป
จริงๆค่ะ เพราะว่า
เกิดอะไรขึ้น
ตอนที่ฮันนี่ประกวดที่เมืองไทยอ่ะ
อืม
คือตอนนั้นอ่ะคือเราได้ Missus Grand Thailand แล้วช่วงนั้นอ่ะคือเป็นช่วงที่มีโควิด
อืม
ทั่วโลก เขาก็หยุดการประกวดไปสองปี
อ่
คราวนี้ช่วงที่หยุดไปอะค่ะคุณอาเราก็ชอบธรรมะใช่ไหมคะเราก็ปฏิบัติเราก็สวดมนต์เราเหมือนกับว่าเราอยู่ใน safe zone ในโซนที่ปลอดภัยของเรา
เขาทำยังไงเขามามาตาม
เขามาตาม
เลยครับ
เขามาตามรอบแรกเขาก็ตามให้ไปประกวดฮันนี่ก็คิดว่าฮันนี่ไม่อยากไปแล้วก็คือฮันนี่มีความสุขตอนนี้แล้วพอปีที่สองตาม
อืม อืม
ก็ไม่ไปอีก
ไม่ไป
ไม่ไป
เออเออแล้วในที่สุดพอมาปีที่สามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เขามาตามอีกทำไมถึงใจอ่อนยอมไปประกวด
สิ่งที่ทำให้ฮันนี่ยอมไปประกวดอะนะคะก็ฮันนี่คิดว่าเออฮันนี่ดูจากคุณแม่ฮันนี่เป็นตัวอย่าง คุณแม่ฮันนี่เนี่ยคือ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นะคะถึงว่าคุณแม่ฮันนี่จะเลิกกับสามีแล้วตั้งแต่คุณพ่อฮันนี่อะค่ะตั้งแต่ฮันนี่เด็กๆแต่คุณแม่ก็คือมีพลังที่สามารถเลี้ยงลูกสามคนได้แล้วคุณแม่ก็ยังสวย
อื
ฮันนี่อยากเปิดโอกาสให้ผู้หญิง
ม
ที่เลิกสามีแล้วเราต้องไม่ทุกข์ เราต้องมีอีกโลกหนึ่งที่เราสามารถเลี้ยงลูกได้อย่างมีความสุขแล้วก็ต้องสวยไปพร้อมกันด้วย
อืม
โดยดูคุณแม่ฮันนี่เป็นตัวอย่างนะคะที่นอกเหนือจากนั้นคืออยากรู้วิธีการทำงานของเขา
เออ
ซึ่งฮันนี่ก็คิดว่าถ้าฮันนี่มีโอกาส ฮันนี่อยากจะเปิดโอกาสโดยเอาการประกวดเนี้ยมาที่เมืองไทย
อ๋อ
ใช่ตามที่ฮันนี่คิดนะคะอยากจะให้ผู้หญิงที่เป็นคุณแม่แล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้ว
อืม
หลายๆท่านอาจจะ พอมีลูกแล้วจะไม่ดูแลตัวเอง ไม่อยากแต่งตัวไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นอันนี้คือเป็นการเปิดโลกอีกโลกหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ดูแลตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นซึ่งฮันนี่อยากจะให้ผู้หญิงที่อยู่ประเทศไทยที่แต่งงานแล้วมีโอกาสนั้น
เห็นบอกว่าฮันนี่ก็ไปได้อะไรมากกว่า ตำแหน่ง ได้อะไรมากกว่านั้นได้อะไรครับ
ได้หลายอย่างมากได้วัฒนธรรมที่พม่าได้ความสัมพันธ์ที่ดีของคนที่นั่นจนมาถึงวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ได้ เพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนที่ฮันนี่ได้อะค่ะคือเพื่อนชนชาติต่างๆซึ่งมีประสบการณ์ในชีวิตต่างๆแตกต่างกันไปแต่ละชนชาติ
อืม
ปัญหา ความคิดความรู้สึกที่เขาเจอมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่มาแชร์กัน ก็แตกต่างกันไปแต่ละชนชาติบางประเทศ
อืม
ทำธุรกิจร่วมกันเลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่คุณอาเนี่ยค่ะ relationship เกิดขึ้นความสัมพันธ์เกิดขึ้นเปิดโลกขึ้น
เออเห็นบอกว่าได้ไป เห็นเอ่อความสัมพันธ์ของครอบครัวของชนชาติอื่นๆด้วย
ค่ะ
เอ่อหรือแม้แต่เอ่อการใช้ชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ถูกต้อง
ที่อาจจะเลิกกับสามีแล้วแต่ว่าเอาตัวเองเข้ามาประกวดมิสซิส
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
Grand ก็ได้เห็นการใช้ชีวิตแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของคนอื่นๆ
เห็น เห็น
เออเนาะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีลูกนะ แต่ว่าเขาอะเลิกกับสามีแล้ว เขาอะเลี้ยงลูกมาคนเดียวจนลูกเขาอะเป็นหมอ
อืม
คราวเนี้ยหมอคนเนี้ยเขาก็เหมือนเป็นหมออาสาหมอชาวบ้านที่ไปดูแลประชาชนตามที่ต่างๆอีก ซึ่งเขาก็มีความภูมิใจในแบบของเขา
คนเราไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเกิดมาแล้วเต็มร้อยมาเลย
ใช่ถูกต้องค่ะคุณอา
เอ่อเริ่มต้นมาจากศูนย์ก็มาเต็มร้อยได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
อย่างแม้แต่ตัวฮันนี่เองก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมกำลังพูดถึงเอ่อตั้งแต่เอ่อครอบครัวเอ่อคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงคุณฮันนี่มาคุณฮันนี่นี่มีอาชีพเอ่อเสริมให้กับตัวเองเป็นพริตตี้เป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ
เอ่อเพื่อหาเงินมาช่วยครอบครัว
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่
เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่มไหนอะไปเป็น
ๆก็คืออ่ามห้ามหก
นางแบบพริตตี้
น้องชายฮันนี่ก็เรียนประมาณปห้าโดยที่มีพี่สาวฮันนี่ซึ่งเรียนอยู่เรียนมหาลัยคุณพ่อคุณแม่ฮันนี่อะค่ะแยกทางกันตั้งแต่ฮันนี่ประมาณปหกคราวนี้สมบัติชิ้นเดียวที่คุณพ่อให้ไว้ก็คือบ้านคราวนี้คุณแม่เขาเลี้ยงลูกคนเดียวไงคะเขาก็ต้องมีการเอาบ้านอะไป เหมือนทำวิธีไหนที่มาเลี้ยงเราทั้งสามคน แล้วคราวนี้เราต้องดูดูแลตัวเองยังไงในเมื่อคุณแม่เขาก็ต้องจำกัดการใช้จ่ายของลูกแต่ละคนแต่ละวันเรียงลำดับความคิดว่าเงินก้อนนี้จะทำยังไงให้ลูกเราเรียนจบทั้งสามคน
อืม โอ้ย
ซึ่งหนักมากเลยค่ะคุณอา
หนักมากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียวอืม
หนักมากๆแล้วฮันนี่ก็เลยเหมือนแบบเราสามารถช่วยแม่เราได้นะโดยที่เราอาจจะตอนนั้นจำได้เลยคุณอาเราไปเรียนมหาลัยใช่ไหมคะเรียนเสร็จเราก็ไปเที่ยวสยามไปอะไรแล้วก็เหมือนมีแมวมองอะเข้ามาชักชวนเราแล้วก็เหมือนแบบตอนแรกก็คิดว่าเออเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่านะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พาคุณแม่ไปด้วยเลยค่ะ
ใช่
แคสติ้งพาคุณแม่ไปด้วยสรุปได้เงินก้อนแรกได้มาจากยืนมอเตอร์โชว์ให้คุณแม่หมดเลย
อืมนี่
หลังจากนั้นก็ค่อยๆยืมมาเรื่อยๆแล้วก็ให้คุณแม่มาเรื่อยๆอะค่ะ
และหลังจากนั้นมาก็ได้เป็นนางเอกซีรีส์เอ่อธรรมะ
ใช่ซีรีส์ธรรมะ
เออเอออันนี้แปลกมากเออจากจากจากนางแบบจากงานพริตตี้นางงามแล้วก็ได้เป็น
นางงาม
นางเอก
ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็คือบังเอิญอีก ฮันนี่ก็ไปอ่า ที่วัด แล้วก็บังเอิญไปเจอพี่ชายแฮก เขาก็เลยชวนไปเล่นเป็นนางเอกละครธรรมะ ฮันนี่ก็เลยบอกเอ้ย จะเล่นได้เหรอ ฮันนี่มีครอบครัวแล้วนะ ก็ไม่ใช่ทางของเราไงคะ เพราะว่าฮันนี่ก็อยากจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
อืม
แล้วเราก็เลี้ยงแม่ด้วย เราก็คงไม่ได้มีเวลาไปฝึกฝนอะไรที่จะไปเป็นนางเอกอะไรได้ขนาดนั้น แต่พี่ชายบอกว่า นี่มันไม่ยากนะ มันง่ายๆ ก็เกิดจากที่คุณฮันนี่เป็นตัวเองอยู่แล้ว ปฏิบัติอยู่แล้วอีกอย่างพระนางวิสาขา
อืม
ท่านก็มีสามีแล้ว คุณฮันนี่ก็เอาตัวเองอะเข้าไปแสดง ถ้าอย่างนั้นฮันนี่โอเค
อืมแสดงเป็นพระนางวิสาขา
ใช่ค่ะ พระนางวิสาขาตอนถวายผ้าอาบน้ำฝน
เอ่อ ซึ่ง อืมเป้าหมายของคุณฮันนี่ณภัคก็คือ การที่วันหนึ่งอาจจะได้จัดเวทีประกวดมิสซิส
ใช่
ของไทยของเราเองบ้างนะครับเอ่ออย่างที่พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นด้วยเหตุผล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มากมายแล้วก็อิทธิพ่ลเอ่อแรงบันดาลใจจากคุณแม่
ใช ใช่ค่ะ
นะครับเราจะติดตามต่อไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
คิดว่าขอดูก่อนอีกสักพักหนึ่งค่ะนี่อยากทำแล้วอยากทำให้ดีที่สุด แล้วก็
อืม
อยากทำแล้วก็คนที่เข้ามาทุกคนน่ะมีความสุข ได้เปิดโอกาสมีประสบการณ์ร่วมกัน
อืม
อยากให้เอาคำว่าแข่งขันออกไปจะได้หรือไม่ได้ก็อยากให้มาแชร์ประสบการณ์กัน
อืม
มีประสบการณ์ที่มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งอย่างน้อยก็ได้เข้าสังคม และเรียนรู้ว่าสังคมอ่ะ ก็ไม่ได้ทอดทิ้งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าคุณแม่ที่มีปัญหา
อืม
แต่ว่าก็ยังเปิดโอกาสให้เข้ามาอยู่
อืม
ส่วนคุณแม่ที่มีสามีและลูกก็สามารถเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้โดยที่
ฮะ อืม
คุณแม่ไม่ได้ทิ้งครอบครัวเลยอย่างเงี้ย
อืมอืมเอ่อเราจะติดตามต่อไปนะฮะว่าโปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เอ่อถ้าจะเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นจากเอ่อคนคนนี้แหละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเรื่องราวของคุณฮันนี่ยังมีอีกนะครับเอ่อที่จะ
ค่ะ
มาเล่าประสบการณ์อีกหลากหลายเรื่องด้วยกันเรื่องหนึ่งเป็นเรื่อง นี่คือสายมูเหมือนกันเราเรียกว่าสายมูป่ะ
สายมู
คนคนนี้ก็สายมูนะฮะ
ค่ะ
เรื่องเรื่องหนึ่งคือเหลือเชื่อมากเอ่อมูแล้วก็ของาน
ใช่
ได้งานในสิบห้านาทีครับ
ใช่
เฮ้ยเหลือเชื่อ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ